สวัสดีครับวันนี้จะมาสรุปหนังสือที่มีชื่อว่าแผนการเงินฉบับใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับของคุณมงคล ลุสัมฤทธิ์นะครับก็เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาทางการเงินระดับต้นๆของประเทศไทยเรานี่แหละนะครับโดยคอนเซ็ปต์ที่ว่านะครับหาเงินเก่งเก็บเงินอยู่บริหารเงินเป็นนะครับพูดถึงเรื่องเงินครับหลายๆคนคงมีความฝันอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับซึ่งอิสรภาพทางการเงินนี้ก็คือครับการที่เรามีรายได้มากกว่ารายจ่ายโดยที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ตามที่ใจเราที่เราต้องการนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจุบันและก็อนาคตเพราะว่าเรามีเงินเหลือนั่นเองนะฮะแล้วคนรวยครับดูยังไงครับเขาบอกว่านะครับคนรวยเนี่ยสามารถดูได้จากสินทรัพย์ลบหนี้สินเท่ากับความมั่งคั่งสุทธิ ที่จริงแล้วสูตรนี้ครับจะเป็นสูตรที่ใช้ได้ดีกับการที่เราไปอ่านงบการเงินของบริษัทเวลาเราซื้อหุ้นซื้ออะไรพวกนี้เนาะก็ใช้สินทรัพย์ลบหนี้สินเท่ากับความมั่งคั่งสุทธิ แต่ดรนิเวศนะครับจึงแนะนำว่านะครับความมั่งคั่งของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับควรจะใช้สูตรที่ว่าวงเล็บนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณรายได้ทั้งปี คูณกับอายุปัจจุบันของเรานะครับมันจะเท่ากับจำนวนเงินหรือมูลค่าทรัพย์สินที่เราควรจะมีณปัจจุบันต่ออายุช่วงนั้นนะฮะสมมุติครับสมมติว่านะครับผมมีเงินรายได้ต่อปีหนึ่งล้านบาทนะครับก็เอาหนึ่งล้านเนี่ยไปคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็คูณอายุปัจจุบันคือ สี่สิบ เท่ากับ สี่ล้านบาท ถ้าจำนวนเงินหรือมูลค่าทรัพย์สินที่เรามีต่ำกว่า สี่ล้านเนี่ยอาจจะหมายความว่าเรานั้นฟุ่มเฟือยนั่นเองหรือว่ามีภาระมากเกินไปหลายๆคนคงตกใจครับว่าเราจะมีเงินมากขนาดนั้นได้อย่างไรครับขอยกตัวอย่างง่ายๆจากหนังสือเล่มนี้เนาะสมมติว่าครับสมมติว่าเราเนี่ยประหยัดค่ากาแฟทุกวันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งเดือนจะได้เงินเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทนำเงินนั้นไปลงทุนอะไรก็ตามเนาะตามความถนัดของท่านเนาะสมมติว่าผลตอบแทนแบบต่ำๆเลยตามเงินเฟ้อเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเก็บเงิน สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน สามสิบ ปีภายในผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราจะได้มีเงินเท่ากับ สองจุดห้า ล้านบาทอ่าก็ยังดีกว่าการที่เราเอาไปเงินเนี่ยไปกองไว้ในออมทรัพย์ธรรมดาที่ไม่มีดอกเบี้ยเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทถ้าเราทำผลตอบแทนได้โอกาสที่เราได้กำไรก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะคำถามมันอยู่ที่ว่าครับเราจะใช้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ตอนที่เราเกษียณตัวแปรสำคัญไม่ได้อยู่ที่เงินนะครับแต่อยู่ที่เวลาเงินเล็กน้อยก็ทำให้เรานั้นมีเงินล้านได้ถ้าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะอาจจะแย้งต่อว่านะครับกว่าเราจะหาเงินมาได้เนี่ยจะต้องไปลงทุนอะไรเสี่ยงๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความรู้ของเรานั้นมีมากน้อยขนาดไหนที่จะรับความเสี่ยงนั้นได้การยอมรับความเสี่ยงแต่ละคนจะไม่เท่ากันเนาะตรงจุดนี้ครับเราสามารถที่จะไปทำแบบประเมินความเสี่ยงทางด้านการเงินเนี่ยตามเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคครับนอกจากนี้ครับการลงทุนที่มีความเสี่ยงแล้วนะครับเราสามารถอุดรอยรั่วด้วยความรู้จริงไหมฮะต่อมาก็คือความเสี่ยงในตัวเราเองที่ทำให้เรานั้นเก็บเงินไม่อยู่มันมีอะไรบ้างเนาะสี่ข้อเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับเรื่องของเงินเฟ้อกัดกินเนาะก็คือจากการที่เราเอาเงินเนี่ยมีเงินเนี่ยเอามาเก็บไว้เฉยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายเงินมันจะร่อยหรอตามเงินเฟ้อที่เราเก็บออมนั่นเองนะครับสองนะครับคือการไม่รู้จักพอการที่เงินเกินกว่ารายได้ที่เรามีจะทำให้เรานั้นไปสู่หนี้นั่นเองนะครับสามครับรายจ่ายจากการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ล่วงหน้าเนาะดังนั้นมันก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เราจะต้องดึงเงินเนี่ยทั้งหมดของเราเนี่ยมารักษาตัวเราเองหรือคนในบ้านเราก็ได้เนาะสี่นี่คือความโลภนั่นเองนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเราอย่าใช้เงินของเราเนี่ยใส่ในตะกร้าใบเดียวเนาะให้กระจายกระจายเพื่อป้องกันความเสี่ยงและความโลภของเราด้วยนะฮะหลายคนก็จะอาจจะแย้งต่อว่าเราก็อยากออมเหมือนกันนะแต่ว่าหนี้ที่เรามีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติครับคนไทยเราเนี่ยเป็นหนี้ สามสิบเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดหรือคิดเป็นหนึ่งในสามคนในประเทศไทยเลยนะฮะถ้าคิดเฉลี่ยต่อหัวแล้วก็ยอดหนี้แต่ละคนเนี่ยเกิน หนึ่งแสน อยู่แล้วฮะทางออกก็คือครับเราต้องบริหารหนี้ของเราเนี่ยเช่นเดียวกับการบริหารเงินออมนั่นเองหนึ่งนะครับไม่ก่อหนี้เพิ่มลดรายจ่ายหารายได้เพิ่มนั่นเองสองนะครับสำรวจหนี้แยกประเภทหนี้แต่ละตัวของเราเนี่ยว่ามีอะไรบ้างเนาะจัดประเภทของมันเนาะแล้วก็สามครับเมื่อเราจัดได้แล้วก็เอามาบริหารแล้วก็ดูว่าหนี้ตัวไหนบ้างที่จะสามารถที่จะรวมหนี้ได้รีไฟแนนซ์ได้หรือขายทรัพย์สินปิดหนี้ได้เรียงตามลำดับหรือว่าความจำเป็นของดอกเบี้ยสี่นะครับคือการมีวินัยในการคืนหนี้นั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องหนี้แล้วนะเรามาสำรวจนิสัยตัวเราก่อนที่จะเป็นหนี้ดีกว่าไหมฮะโดยที่เรานะครับดูจากง่ายๆหนึ่งนะครับเราใช้เงินเดือนชนเดือนหรือเปล่านะครับสองนะครับพยายามสมัครบัตรเครดิตมากกว่าสองหรือสามใบหรือเปล่านะครับสามนะครับผ่อนบัตรเครดิตขั้นต่ำหรือเปล่านะฮะก็คือเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการหายนะในการที่เราเป็นหนี้เลยครับเรื่องบัตรเครดิตอย่าผ่อนขั้นต่ำนะฮะสี่นะครับขายทรัพย์สินหรือเวนคืนประกันอะไรต่างๆที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือประกันเนี่ยเอาไปขายก่อนทั้งที่มันยังไม่ได้กำไรเลยนะฮะห้าส่งค่าผ่อนหรือส่งหนี้ช้านั่นเองนะครับหกนะครับยืมเงินมาหมุนหนี้ของเราเนี่ยแต่ละก้อนแต่ละก้อนมีหลายหนี้มากเกินไปเอาหมุนกันเนี่ยอันนี้ก็วิกฤตแล้วนะครับเจ็ดนะครับเงินหมดตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะแปดครับมองเห็นแต่รายจ่ายไม่เห็นรายได้เลยระวังกันด้วยนะครับคนจนกับคนรวยต่างกันที่ mindset นะครับและความอดทนเนี่ยเหมือนกับการที่เรานั้นยอมประหยัดค่ากาแฟวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือยอมเดินทางรถประจำทางเนี่ยแทนการซื้อรถเพราะว่าเราจะต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุนดีกว่าเราเอาเงินนั้นไปผ่อนอะไรบางอย่างที่มีค่าเสื่อมเนาะหนังสือเล่มนี้ก็เลยบอกว่าครับเราอยากที่จะรวยเร็วแต่สั้นหรืออยากจะรวยช้าแต่ชัวร์นะครับกลับมาที่การบริหารเงินที่ดีนะครับเราควรรู้ว่าจะใช้เงินตอนไหนแบ่งเป็นระยะสั้นน้อยกว่าสองปีระยะกลาง สองถึงสิบ ปีระยะยาวสิบปีนะครับเมื่อเราได้ระยะเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวสินค้าหรือว่าเครื่องมือทางการเงินที่เราจะไปลงทุนเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยมันจะตอบโจทย์ของเราเองซึ่งตรงนี้ผมขอไม่ลงลึกนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงหรือความต้องการของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปอันนี้ต้องมาลงลึกเป็นรายบุคคลไปเนาะโดยที่เราอาจจะขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาทางการเงินโดยเฉพาะก็ได้นะครับและในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินครับเราไม่อาจจะบอกได้ว่าช่วงนี้จะต้องลงทุนอะไรดีและก็ได้ผลตอบแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หน้าที่ของเราคือครับหาแนวทางทำให้ลูกค้าไปถึงเป้าหมายพอต่อให้มีการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนแน่นอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปีเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีเงินพอสำหรับการรักษามะเร็งในอนาคตจริงไหมครับ ดังนั้นสินค้าเครื่องมือทางการเงินเนี่ยมีหลากหลายครับเราจะแบ่งตะกร้าหลายๆใบเพื่อใช้กับเงินหลายๆก้อนในชีวิตของเราเนี่ยหลายๆช่วงวัยของเรานั่นเองตั้งแต่ระยะสั้นกลางยาวนั่นเองนะครับและก็สิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือทุกคนนั้นจะต้องตกงานครับถ้าอายุไม่มากตกงานแล้วอาจจะมีเงินสำรองฉุกเฉินสัก สามถึงหก เดือนอันนี้ก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับแต่ถ้าอายุมากแล้วเราตกงานถาวรเนี่ยหรือวัยเกษียณเนี่ยมันคือการตกงานถาวรนะครับตรงนี้ครับเราจะใช้ชีวิตยังไงครับหลังจากนั้นครับอย่าลืมวางแผนตรงนี้จุดนี้ไว้ด้วยนะฮะอย่าเอาเงินเกษียณของตัวเองนะไปเป็นค่าเล่าเรียนของลูกของเรานะเพราะว่าทุนการศึกษาของลูกนั้นมีเวลาและก็มีวิธีการจัดการมากกว่าคนที่กำลังเกษียณแล้วก็ไม่มีรายได้นะครับแต่ถ้าเราจากไปก่อนเนี่ยเงินประกันชีวิตที่เราทำไว้ก็จะช่วยมาให้ส่งเสียเลี้ยงดูลูกของเราให้มีการศึกษาที่ดีต่อไปได้เช่นกันนะครับทั้งหมดนี้คือแนวทางการสรุปแห่งความมั่งคั่งนะแต่ว่ายังขาดความมั่นคงอยู่ถ้าเรามีแค่ความมั่งคั่งอย่างเดียวแล้วก็เหมือนกับการที่เราตักน้ำใส่ถังที่ยังมีรูอยู่รูรั่วตรงนี้มันคือความมั่นคงที่เราอาจจะคาดไม่ถึง เราต้องมาอุดรอยรั่วกันนี้กันต่อนะครับ เตรียมพร้อมรับมือกับคำว่าโยโย่นะครับ หรือว่า you are on your own นะครับ ก็คือรัฐเนี่ยจะผลักภาระสวัสดิการทั้งหมดให้กับประชาชนนะครับ เราสังเกตได้นะในช่วงโควิดเนี่ยจะเริ่มเห็นรัฐเนี่ยเริ่มมีก่อหนี้มากขึ้น สวัสดิการภาครัฐเนี่ยเริ่มแย่ขึ้นนะ ก็หนังสือเล่มนี้เขาเตือนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งมันก็ค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะการรักษาพยาบาลนั่นเองนะครับ คนเรานะครับมีความสามารถมีการงานที่ดีหาเงินได้นะคงไม่มีใครอยากเสียเงินทั้งหมดไปกับการรักษามะเร็งจริงไหมครับ ประกันถือเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะที่สามารถเพิ่มความมั่นคงกับชีวิตเราได้ โดยที่เรานั้นจะป้องกันความเสี่ยงของชีวิตของเรา ในวันที่เราคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาล รวมไปถึงนะครับเราได้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้เป็นภาระให้กับรัฐบาล หรือแม้แต่คนในครอบครัวของตัวเราเองนั่นเองนะครับ เราอาจเป็นแค่คนหนึ่งในโลกใบนี้นะครับ แต่เราอาจจะเป็นโลกทั้งใบของใครคนหนึ่ง ลูกของเรา พ่อแม่ของเรา หรือคนที่คุณรัก ขอบคุณครับ